แรกนะครับเราไปดูเรื่องนี้กันก่อนแล้วกันครับกองทัพภาคที่สามครับจัดพิธีศพทหารกล้าที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนอย่างสมเกียรติครับ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ผ่านมานะครับพลตรีอุกิจ นุชคำแหงรองแม่ทัพภาคที่สามรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสามร่วมรับส่งศพอาสาสมัครทหารพรานนพฤทธิ์สุขสอนทหารกล้าชุดปฏิบัติการพิเศษพรานไพรหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน สี่สิบเจ็ด ที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ณอำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลาโดยศพของทหารกล้าเดินทางโดยเครื่องบิน ซี หนึ่งสามศูนย์ ของกองทัพอากาศจากสนามบินหนองจิกตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีมายังท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบหก อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกท่ามกลางความโศกเศร้าของญาติพี่น้องก่อนจะเคลื่อนย้ายศพไปบำเพ็ญกุศลณภูมิลำเนาจังหวัดสุโขทัยครับ
อาสาสมัครทหารพรานนพฤทธิ์สุขสอนเสียชีวิตจากเหตุการณ์เจ้าหน้าที่สนธิกำลังสาม เข้าร่วมพิสูจน์ทราบและบังคับใช้กฎหมายกับกลุ่มผู้ก่อการร้ายรุนแรงในพื้นที่ อำเภอกงปีนังจังหวัดยะลาและเกิดการประทะเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิตหนึ่งนายพร้อมควบคุมตัวผู้ก่อการร้ายได้หนึ่งรายวิสามัญเสียชีวิตสองรายเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาโดยพิธีบำเพ็ญกุศลศพอาสาสมัครทหารพรานครอบครัวได้กำหนดให้มีพิธีสวดพระอภิธรรมตั้งแต่วันที่ สาม พฤษภาคมจนถึงวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดกำแพงแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย และได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจัดให้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันอาทิตย์ที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับการช่วยเหลือกำลังพลที่เสียชีวิตจะได้รับการช่วยเหลือตามระเบียบของกองทัพบก